ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ได้มีการประกาศผลลงทะเบียนบัตรคนจนรอบล่าสุดวันนี้ เช็คด่วนคุณผ่านเกณฑ์ไหมนะครับ วันนี้ทางรัฐบาลได้มีการประกาศนะครับ ผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบล่าสุดนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม วันนี้ประกาศผลแล้ว สามารถไปเช็คสิทธิ์ได้นะครับที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งจะต้องกรอกในเรื่องของหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับสำหรับคนที่ผ่านในรอบแรกนี้นะครับ จะเป็นการตรวจสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครองเนี่ย ถ้าผ่านจะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ แต่ถ้าไม่ผ่านจะขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้คุณผู้ชมไปแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยลงทะเบียน ภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับ ใครที่ลงทะเบียนออนไลน์ให้ไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนใกล้บ้านคุณ ส่วนคนที่ลงทะเบียนที่หน่วยให้กลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยเดิมนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมได้สถานะอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ นี่คือข่าวที่สตางค์อัปเดตให้ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube พิเศษสุดสำหรับคนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดีย บริการนี้ส่งให้ฟรีไม่คิดตังค์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ